เราก็ไม่ได้มีเพลงอะไรดังมากมายแต่ความศรัทธาหรือความชื่นชอบในตัวของศิลปิน ถึงเพลงไม่ได้ดังมากแต่ว่าความเป็นแอนอรดีอ่ะ ปีนี้งานหลายบ่ครับปีนี้เต็มครับ250กว่างาน ผมเต็มมา3 ปีแล้วครับตั้งแต่โควิดซาปีหน้าตอนนี้ก็เกือบ200แล้วครับ ผมยังมั่นใจในความเป็นแอนอรดีถึงมากมายแต่ว่า เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนอยากเข้าหาไปที่ไหนคนเยอะมันก็เลยหนังอยู่ตลอดแล้วราคามันสามารถขึ้นได้ บางคนเพลงดังตอนนี้ค่าตัวยังไม่ได้ครึ่งแอนนะครับ5-6 หมื่น 70,000ครับ5-6 หมื่น 70,000บางคนอย่างเด้จ้างดนตรีไปแล้วอย่างน้อยอย่างหน่อยทีมดนตรี10,000ทีมดนตรี10,000แล้วก็ค่ารถค่าแดนเซอร์อีก แดนเซอร์ของแอนเขาประมาณ10,000นะครับแต่วงอื่นผมไม่รู้ นักดนตรีเกือบ20,000ครับ อันนี้ก็คือเป็นบอกหลักๆอีก ถ้ารับงานแค่6-7 หมื่นคือไม่เหลือของแอน ค่า กว่ามันจะมาเป็นงานเนาะบางทีเคยได้ยินคำว่าโบรกเกอร์ไหมมันเป็นธรรมเนียม ค่าผู้ดูแลค่าผู้จัดการค่าแอดมินที่ช่วยโพสต์ช่วยอัปเดตช่วยดูแลต่างๆอีกนะครับ ไอแอนนะได้150,000 160,000เพราะ การตอบรับที่ดีนะพี่น้องฮักและสนับสนุน ผมขอพรอยู่หม่องใดก็แล้วแต่ ผมขอให้ บ่ต้องดังหลายแต่ขอให้เป็นหมอลำที่มีพี่มีน้อง มีคนอยากมาหา บ่ขอดังหลายแต่ขอให้มีงานเลี้ยงลูกน้อง บ่อดบ่อยาก แล้วก็ขอให้เป็น นักร้องหรือเป็นหมอลำที่มีพี่มีน้อง บางคนเนี่ย ดังดังช่วงดังเนาะแต่ก็หายเร็ว ไปเร็ว คนก็บ่คิดฮอด เพราะว่ามันบ่เกิดความศรัทธาไงครับ แต่คันดังแล้วมีพี่มีน้องมันฮักแพงกันเด้เฒ่ามา ก็ยังมีคนถามหาก็ยังสิพอได้ออกการออกงาน มาอยู่ใจเกินร้อยเจ้าภาพบ่สามารถคือราคาใจเกินร้อยเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายวงมันสูง290,000 300,000เนี่ยผมแทบจะ บ่เหลืออย่างเหลืองานละสมมติว่าเหลืองาน5-6 หมื่นเอาไปซ้อมลูกน้องใหม่เอาไปตัดชุดใหม่เอาไปพัฒนาทำฉากซ่อมรถบำรุงรถหรือจ่ายภาษีต่างๆมันก็เหมิดไปมัน